ญี่ปุ่นเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าและตำนานที่น่าขนลุก วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริง แต่ยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนจนถึงทุกวันนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ภูมิภาคหนึ่งในชนบทของญี่ปุ่น เป็นหมู่บ้านที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านผีสิง วันหนึ่ง มีครอบครัวหนุ่มสาวคู่หนึ่งย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านนี้ พวกเขาไม่รู้เลยว่าที่แห่งนี้มีประวัติความเป็นมาที่ลึกลับ และเต็มไปด้วยเรื่องเล่าสยองขวัญ ในคืนแรก พวกเขาได้ยินเสียงขู่จากกำแพง เสียงนั้นเหมือนมาจากสิ่งที่พยายามจะออกมาจากข้างในบ้าน ผนังเริ่มสั่นสะท้าน พร้อมกับเสียงกระซิบที่ไม่สามารถแยกออกมาได้ว่าเป็นคำพูดอะไร ในคืนต่อมา หนุ่มสาวเริ่มเห็นร่องรอยเท้าสีดำเปื้อนโคลนเดินอยู่รอบเตียง รอยเท้านั้นเดินวนไปมาช้าๆ แต่พวกเขาไม่เห็นใครอยู่ในห้อง คืนที่สาม เงาร่างของผู้หญิงในชุดขาวปรากฏขึ้นตรงมุมห้อง ผิวของเธอขาว ซีด จนมองเห็นเส้นเลือดและใบหน้าของเธอที่บิดเบี้ยว ดวงตาของเธอไม่มีลูกตา มีเพียงหลุมดำที่ว่างเปล่า พร้อมกับน้ำเสียงที่สั่นสะท้านว่า ออกไป ไม่งั้นจะไม่รอด เมื่อค้นหาประวัติของบ้านหลังนี้ พวกเขาพบว่า เจ้าของเดิมของบ้านนี้เป็นหญิงสาวที่ถูกฆ่าตายในห้องใต้ดิน โดยวิญญาณของเธอจะตามหลอกหลอนทุกคนที่อาศัยในบ้านหลังนี้เพื่อแก้แค้น แม้พวกเขาจะรีบหนีออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเข้าไปในบ้านใหม่ ก็จะพบว่าเงาผู้หญิงคนนั้นยังตามมา เสียงกระซิบ และรอยเท้าโคลนยังคงอยู่ และบ่อยครั้งที่พวกเขาจะเห็นเธอจ้องมองพวกเขาอยู่ที่ปลายเตียง